คลิปนี้เอาใจคน รักของแรงครับ เอาใจคนขับสิบล้อกันหน่อยครับ พามาดู ขวัญใจสิบล้อฮีโน่ครับ พี สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น พี สิบเอ็ด สามร้อยสามสิบแรงม้าครับตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาดูสองสองตระกูลยักษ์ที่เป็นปั๊มสาย ก็ฮีโน่ พี สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วังน้อยนะ ร้านเสียต่อ พี สิบเอ็ด ผมชอบที่เขาเอาคอมแอร์ขึ้นมาไว้ข้างบน ข้อดีของคอมแอร์ที่มาอยู่ข้างบนก็เพราะว่าเวลาซ่อมซ่อมง่าย ดูรั่วซึมก็ดูง่ายครับ ต่างกันกับเอาไปไว้ข้างล่างนะครับ ทำไมเขาไม่ผลิตเอามาไว้ข้างบนทั้งทุกอันนะ เนี่ยพวก หก เอช อี ทำไมไม่ไม่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยว่างๆเนี่ยทำไมไม่เอาไว้ตรงเนี้ย เนี่ยสายพานมานี่อยู่ตรงนี้ งงกับเขาเหมือนกัน เวลาถอดก็ถอดง่ายครับ พี สิบเอ็ด นะครับ ใครสนใจก็มาดูได้ที่ร้านเสียต่อ อ่ะ แล้วก็มาดูอีกตัว ตัวนี้ เป็นเครื่อง ที เอฟ หก Nissan นะครับ พี เอฟ หก นี่ก็เอาคอมแอร์ขึ้นมาไว้ข้างบนเหมือนกัน นี่สะดวกสบายเวลา เราดูรั่วซึมซีลคอหน้าซึม เนี่ยมันเขาฉลาดไหมเขา สุดยอดนะ คนออกแบบอะ ปั๊มลมใหญ่ เปลี่ยนตูดปั๊มครับ เป็นปั๊มสาย นะครับ นี่เปลี่ยนแล้วเนี่ย รอลูกค้ามารับครับตัวนี้ เปลี่ยนตูดปั๊มครับ สภาพสวยๆเลย พี เอฟ หก ตัวนี้ก็เป็น พี สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ แต่เป็น พี สิบเอ็ด ต่างจากเครื่องนั้นนะครับ สังเกตท่อ ไอ ดี นะ จะไปคนละทาง นะ น่าจะอยู่คนละรุ่นกัน ตัวนี้น่าจะเป็นรถโม้ปูนมาก่อนครับ อ่ะถ้าสนใจก็มาดูได้
เอารุ่นนี้ได้ไหม
ตัวไหน
อันนี้เล็กไปไหม
ใหญ่
อันนี้ยังใหญ่อยู่นะ
อันนี้มันโชคหลังนี่
ก็เผื่อใช้ได้
ไม่ปกติมันจะเป็นเดือยไง
อ๋อเอาพี่เป็นรุ่นเดือยเหรอนี่
ใช่เด็กอีศูนย์เป็นรุ่นเดือย
ผมลืมผมจำไม่ได้ว่าของพี่มันเป็นเดือยเป็นหัว
เป็นเดือยรถเล็ก
อ่าถ้าเดือยมีเลยเดี๋ยวเอาให้แป๊บนึง
ครับ
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งครับพอได้ใส่กลับบ้านเนี่ย
ได้เลยถ้าใช้ได้ก็ เอาไปใช้
ครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับ
แต่ตอนนี้ใจดีจริงๆนี่ผมก็มาซื้อแท่นเครื่องของ เอ่อไอตัว เอ่อ หก เอ็ม หกหนึ่ง ครับ Mitsubishi หก เอ็ม หกหนึ่ง ตัวนี้ เจ็ดร้อยบาทครับคู่นี้ ซ้ายขวาเลย แต่อยู่งี้เวลาใส่แท่นเครื่องติดกับเชสซี นะครับ ตรงรุ่นเลยพยายามหาให้ตรงรุ่น เอ๊ะผมพยายามดูอยู่ว่ารถรุ่นอะไรเนี่ย ฝาครอบวาล์วมันแปลกๆ
ไม่กล้องหัวที่ระวังดับครับ ว่าทำไมอ่ะ กล้องสีสามเจ็ดหก
เครื่องรถอะไรเนี่ย
ไม่เนี่ยผมมาสนามมีแล้ว
ไม่ไม่เดานะเดี๋ยวถามเอา ปั๊มสาย หรือเขามันเร็วดูก่อน ปั๊มสายครับตัวนี้ ฝาสูบมันแปลกฝาครอบวาล์วมันแปลกๆอันนี้เครื่องยัง
เอ็ม ดี เก้าสอง
เป็นสู้ป่ะหรืออะไร
นิสสันครับ
นิสสัน เอ็ม ดี เก้าสอง เอ็ม ดี เก้าสอง ปั๊มสายเครื่องจักรเร่งนี่
สองร้อย
สองร้อยยี่สิบห้า
สิบห้า
เอาสองร้อยสิบห้า เอ็ม ดี เก้าสอง เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็น นี่ไงรหัสมัน เอ็ม ดี เก้าสอง อ๋อของรถเกี่ยวที่เขาใช้กันนะ อ่าเอ็ม
อันนี้ได้ไหม
ได้ครับ
โอเคเอาไปใช้เถอะพี่
ครับผม
มันรื้อมาจากพวกหัวเก๋งมันมีมาบางหัว
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวจะเอาใส่เลยเนี่ย เห็นไหมของของเดิมมันลงง่ายๆเอง
อ๋อ
มันลงง่ายๆมันมีแต่เนิร์ดอย่างเดียวไงเออ
เออใช่แต่เวลาลงมันจะลงเร็ว
อ่าใช่ก็คือเขาทำเอาไว้เพื่อดึงเฉยๆไม่ใช่ไม่ให้กระแทก
อืมโอ้โหนี่ก็ลงง่ายเลยนะ
เออนั่นแหละเนี่ยคือของของเขามันจะนิ่มเขาไว้ดึงหนึ่งเดียว
อืม
ไม่ให้กระแทก
ใช่แต่เวลาหนืดอะยาก
ใช่ก็คือ
แต่เวลากดนี่ลงปั๊บเลย
ใช่ก็คือไม่ไม่ให้กระแทกเขาใช้เนี่ยเป็นตัวกระแทกแค่
อืมของเพราะมันหนักอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
แต่อันนี้ แกนมันเล็กไปหรือเปล่า เดี๋ยวไปต่อเอาไปเปลี่ยนเอาไม่ยากหรอก
เอ้าจัดไป
ขอบคุณครับ
เอสยี่สิบเอ็ดเหรอ
โอเค ได้ละ เอาไปดัดแปลงใส่เอา ขอบคุณเสียต่อครับ ให้โช้คมา ที่จริงแล้วอ่ะ ผมใช้โช้ค เอ็ม ที ระเบิดมันก็โอเคอยู่แต่ว่ามัน ยังไงอ่ะพอรถผมมันเป็นรถสไลด์มันไม่ใช่รถดำเนาะ พอเราไปใส่รถสไลด์เนี่ยมันเบาใช่ไหมหัวมันเบา พอโยนหลุมมันกระแทกตึ้งคอนโซลผมนี่ ขึ้นอย่างนี้เลย ตั้งขึ้นอย่างนี้เลยทีเนี้ยตอนนี้นะ มาดูเดี๋ยวพาไปดู ผลกระทบที่ตามมาตอนนี้คือ อันนี้ใส่ในร่างเครื่องมือเห็นไหมครับ ร่างเครื่องมือที่อยู่ข้างรถ ผลกระทบที่ตามมาตอนนี้คือถังพักน้ำแตกครับ อันนี้ขอบคุณเสี่ยต่อครับที่ให้โช้คมาใช้ ถังพักน้ำแตกบูทหัวเก๋งแตกครับ โอเคขอบคุณครับ ถังพักน้ำแตกเรียบร้อยแล้วครับตอนที่มานี่นี่ แตก เพิ่งแตกใหม่ๆนี่แหละ นี่ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่สำหรับรถดินอ่ะมันจะดีเพราะว่ารถดินกระบะมันหนักกว่าถาดสไลด์ผมไง ผมจะเอาไปใส่รถดราก้อนบอล แล้วก็แท่นหัวเก๋งลูกยางแตกครับ นี่ครับ ได้เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนกับช่างออดไปแล้วครับช่างออดระยองน้องบอล เรียบร้อยเลย มันกระแทกแรงเกิน ไอ้ฝาตัวเนี้ย ฝาที่ปิดฟิวตัวนั้นน่ะ กระเด็นขึ้นอย่างนี้เลย ฝาฝาปิดฟิวกระเด็นขึ้นเลย โอ้โหโยนหลุมแต่ละทีนี่ตั้งตั้งเลยอ่ะ อ่ะผมก็มาเปลี่ยนเครื่องครับเอาเครื่องตัวนี้มาเปลี่ยน ก็คือลูกค้าเขาไม่อยากซ่อม เขาก็เลยเอามา turn เสี่ยต่อก็จะไปแกะขายอะไรพวกฝาครอบวาล์วปั๊มโซล่าปั๊มลม ปั๊มพวงมาลัย power พวกแผ่นจานกดพวกราวลิ้นพวก อ่าข้ออ่าอะไรข้อเวียงก้านสูบลูกสูบครับ เพราะว่าตัวนี้น่าจะมีปัญหาหัวฉีดกับ เรื่องรั่วซึม นะครับช่างอยู่ที่กาฬสินธุ์ทำมาแล้วไม่จบ ผมเลยแนะนำให้ลูกค้านี่เปลี่ยนใหม่เลย เสี่ยต่อเขาก็จะเอาไป แยกอะไรเอาไปขายครับ เขาตี turn ให้ครับ ใครสนใจก็ปรึกษาผมได้ เดี๋ยวผม จะตอบ นะครับอยากให้มาเปลี่ยนให้ก็ได้ครับนี่ลูกค้าก็จ้างผมมานะครับ จ้างผมมาเปลี่ยนให้เพราะว่ากลัวว่า ถ้ามาเปลี่ยนเองก็กลัวจะเลือกเครื่องไม่เป็นไง ก็เลยให้ผมมาเปลี่ยนให้ครับผมก็เลยจัด เจ โอ เจ็ด อี ดับเพลิงไปเลยใหม่ๆเลยครับ ใหม่กิ๊บ ดู นะเลือกให้เป็นครับตาดีได้ตาร้ายเสียครับ นี่แหละ ใหม่กิ๊บเลย นะครับ โอเค ตอนนี้รอ รออะไรครับรออะไร ให้เสียต่อหาอะไรให้อยู่ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ